แผนลับหนีมาเจอคนรักที่มัลดีฟและดูไบ หกสิบ วัน ทีนี้สำหรับแผนนี้อ๊อฟต้องบอกก่อนว่าอ๊อฟไม่ขอรับผิดชอบใดๆนะ ถ้าเกิดว่ามีอุปสรรคใดๆเกิดขึ้นหรือมีความยุ่งยากใดๆนะ แต่ว่าอ๊อฟคิดว่าเราสามารถใช้แผนนี้ได้จริง เหตุผลเพราะว่าเที่ยวบินที่จะกลับจากดูไบ ประเทศ ยู เอ อี มาที่กรุงเทพเนี่ย เขาจะจัดเป็นประจำทุกๆเดือน เดือนละสองครั้งมาจนถึงเดือนธันวาเลย แล้วทีนี้ราคาตั๋วก็ไม่แพง คือแผนนี้เดี๋ยวอธิบายก่อน ก็คือว่าเป็นแผน หกสิบ วัน ทำไมต้องเป็นมัลดีฟ และทำไมต้องเป็นดูไบ มันมีอยู่สองแบบก็คือว่า หกสิบ วันเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเอาดูไบอย่างเดียวนะ ซึ่งสามารถขอวีซ่าได้สูงสุดถึง เก้าสิบ วัน แต่มันก็อาจจะเลยเที่ยวบินพิเศษของดูไบไปแล้วไง เก้าสิบ วันใช่ไหมอ่า แต่ถ้าเกิดว่าไปดูไบอย่างเดียว หกสิบ วันก็ได้ ทีนี้เราก็ไม่ต้อง fix วันใดๆ แล้วก็ถึงวันก็คือกลับที่ตามเที่ยวบินพิเศษได้ แต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นมัลดีฟด้วยเนี่ยก็คือเราก็เปลี่ยนบรรยากาศ ก็หมายความว่าเราจะอยู่มัลดีฟสามสิบ วัน แล้วก็จะอยู่ที่ดูไบสามสิบ วัน เพียงแต่ว่าถ้าเราเอามัลดีฟกับดูไบทั้งคู่เนี่ยจะต้อง fix วันเลยนะ คือเราจะต้องเดินทางวันที่ สิบแปด ตุลาคมเท่านั้นวันเดียวเลย เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะไปครบ หกสิบ วันพอดี ที่เที่ยวบินพิเศษ เที่ยวบินสุดท้ายของปีอ่ะ จากดูไบจะกลับมากรุงเทพ เดี๋ยวให้ยกตัวอย่างให้ดูก่อน อ่ะทีนี้การเดินทางเข้าดูไบนะ จะต้องมีประกันการเดินทางด้วย ก็สามารถซื้อประกันผ่านลิงก์ของเราได้ จะลงลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอนะ ก็ทีนี้ที่ว่าทำไมมัลดีฟจะต้องสตาร์ทที่วันที่ สิบแปด ตุลาคมเท่านั้นเนี่ย ตามเนี่ยต้องเป็น สิบแปด ตุลาคมเท่านั้นนะ เพราะว่าจะมาจบที่ สิบหก พฤศจิกายน ก็คือครบ สามสิบ วันพอดี แล้วก็จาก สิบหก พฤศจิกายนนะ แล้วก็นี่เลยจะมาจบที่วันเที่ยวบินพิเศษ ของสถานทูตไทยที่ดูไบเนี่ย ครบอีก สามสิบ วันพอดีเหมือนกัน ก็คือ สิบหก พฤศจิกายน แล้วก็มาจบที่ สิบห้า ธันวาคม อีก สามสิบ วัน รวมแล้ว หกสิบ วัน แต่ทีนี้ทั้งโปรแกรมเนี่ย ทั้งโปรแกรมคือสตาร์ท สิบแปด ตุลาคมนะ จำวันให้ดี แล้วก็จบที่ สิบห้า ธันวาคม สตาร์ท สิบแปด ตุลาคม เท่านั้นนะ วันอื่นไม่ได้นะ สิบแปด ตุลาคมวันเดียว วันเดียวเท่านั้น สิบแปด ตุลาคม ถ้าเกิดจะเอาทั้งดูไบแล้วมัลดีฟ แล้วก็จะจบที่ สิบห้า ธันวาคม ก็คือจะกลายเป็น ห้าสิบเก้า วัน เหตุผลเพราะว่ามันจะซ้อนทับกันวันหนึ่ง ก็คือวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่เราเดินทางจากมัลดีฟมาดูไบเนี่ย ก็จะเป็นวันเริ่มต้นวีซ่าวันแรกของดูไบพอดี คือดูไบต้องขอวีซ่านะ ก็คือหลังจากที่จองตั๋วเครื่องบินของเอมิเรตส์แล้วเนี่ย คือเราต้องซื้อตั๋วเครื่องบินของเอมิเรตส์ก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะขอวีซ่าของดูไบ สามสิบ วัน คือเรามีคลิปลงอยู่ เกี่ยวกับวิธีการขอวีซ่าดูไบ อ่ะ ทีนี้อ๊อฟจะให้ดูอีกว่าเที่ยวบินพิเศษเที่ยวบินสุดท้ายของปีนะ จากดูไบมาที่กรุงเทพเนี่ยก็คือวันที่ อันเนี้ย December ธันวาคม สองห้าหกสาม นี่ใช่ไหม แล้วก็ เที่ยวบินพิเศษเที่ยวสุดท้ายเลยก็คือสิบห้าธันวาคม ซึ่งเราจะต้องจองล่วงหน้าสัก เจ็ดถึงสิบ วัน คือบอกเขาล่วงหน้าเป็นเดือนก็ได้ แต่เขาก็จะบอกว่าไว้รอใกล้ๆแล้วค่อยจองนะคะ ฉะนั้นก็เพื่อความสบายใจก็จองล่วงหน้าไปเลยก็ได้ แต่เขาก็จะตอบมาแบบที่บอกเมื่อกี้ ฉะนั้นก็ล่วงหน้าสักเจ็ดวันสิบวันอ่ะ ก็สามารถจองได้ก็คือใกล้จะกลับแล้วก็เจ็ดวันสิบวันล่วงหน้าก็จองไป ครับ หลังจากยกตัวอย่างมานานนะ เดี๋ยวเริ่มต้นแผนอีกเป็น step นิดนึงก็คือว่าสำหรับคนไทยที่จะมามัลดีฟเนี่ยเราสามารถที่จะอยู่ได้สามสิบวันนะ แบบไม่ต้องขอวีซ่านะ แต่ในขณะนี้เนี่ยทางมัลดีฟเขาประกาศว่าจะต้องมีผลตรวจโควิด สิบเก้า ก่อนล่วงหน้า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง นี่ไงตามประกาศของสถานทูตไทยในกรุงโคลัมโบศรีลังกา แล้วทำไมไม่กลับจากมัลดีฟมากรุงเทพโดยตรงได้เลยล่ะ เหตุผลเพราะว่าค่าเครื่องบินมันแพง แพงมาก เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่ง ถ้างั้นเรารอไปกลับที่ดูไบจะดีสักกว่า หน้านี้คือหน้ายืนยันนะ เป็นเว็บไซต์ของตม.ของมัลดีฟ อ่า Tourist Visa ตรงนี้เขาบอกว่า เอ่อ วีซ่าท่องเที่ยวเนี่ย ออกให้สำหรับทุกชนชาติเลย <laughs> อย่าคิดว่าประเทศไทยนี่พิเศษนะ ได้ฟรีวีซ่า สามสิบ วันเนี่ย คือเขาให้ทุกประเทศในโลกอยู่แล้ว คนต่างชาติที่จะเดินทางมามัลดีฟเนี่ย ไม่ต้องขอวีซ่าล่วงหน้า อ่า แล้วตรงนี้เขาบอกนะ จำนวนวันสูงสุดที่จะอยู่ได้ที่ไม่ต้องขอวีซ่าก็คือ สามสิบ วัน ในนี้เขาบอกอยู่ในนี้อยู่นะ แล้วก็ตรงนี้นะ ที่อ๊อฟบอกว่าถ้าสงสัยว่าทำไมไม่กลับจากมัลดีฟมากรุงเทพโดยตรงเลยล่ะ เพราะว่าตั๋วเครื่องบินมันแพงมากไง ก็คือมัลดีฟเนี่ยเมืองหลวงก็คือกรุงมาเล ก็เนี่ยมาเลมาแบงคอกเนี่ยต้องขออภัยที่ตัวมันอาจจะเล็กเพราะว่าไม่งั้นมันไม่เห็นราคา นี่เว็บไซต์ของ Emirates แล้วก็เที่ยวบินจากมาเลมาแบงคอกนะ เป็นแบบ one way เองเท่านั้นนะ ราคาฟาดไปตั้ง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ เกือบเกือบ ห้าหมื่น บาทอะ แพงมากอะถ้างั้นยอมไปต่อดูไบดีกว่าคุ้มกว่าอีก โอเค ทีนี้พอเราสตาร์ทวันที่ สิบแปด ตุลาคมนะ มาอยู่มัลดีฟครบ สามสิบ วัน ก็คือวันที่ สิบหก พฤศจิกายน อันนี้ต้องคำนวณวันให้ดีนะ แต่บอกแล้วว่าจำนวนวันที่อ๊อฟบอกเนี่ยคืออ๊อฟคำนวณให้แล้ว สิบแปด ตุลาถึง สิบหก พฤศจิกา ทีนี้จากมาเลที่มัลดีฟเนี่ยมาดูไบนะ วันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะ จริงๆราคาเขาก็เท่ากันทุกวัน มันแค่ สี่ร้อยสี่ ยู เอส ดอลลาร์ หมื่นสองพัน กว่าบาทเองอะฉะนั้นงั้นเราก็มาต่อดูไบน่าจะดีกว่าเนาะ แต่ดูไบต้องขอวีซ่านะอย่างที่บอกนะ สามารถขอล่วงหน้าแค่ไม่กี่วันก็ได้นะ สักสองสัปดาห์หรือสิบวันล่วงหน้าก็ขอก็โอเคนะ เพราะว่าเราทำมาแล้วเนี่ย คือใครที่ต้องการความช่วยเหลือเกี่ยวกับวีซ่าดูไบก็ติดต่อเราได้ เราขอไปแค่สองวันนะ เขาก็อนุมัติวีซ่ามาแล้วอะ ก็จะมีค่าวีซ่าอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะ สำหรับ สามสิบ วัน ถ้า เก้าสิบ วันมันก็จะประมาณ หกพัน กว่าบาท แล้วก็จากมัลดีฟมาดูไบก็หมื่นกว่าบาทใช่ไหมโอเคเราก็คือเสียค่าเครื่องบินนะ จากกรุงเทพไป ที่มัลดีฟที่กรุงมาเลเสร็จแล้วก็อยู่สามสิบวันแล้วก็ไปจบที่สิบหกพฤศจิกายนแล้วสิบหกพฤศจิกายนเราก็ขึ้นเครื่องบินจากมาเลที่มัลดีฟมาที่ดูไบ ยู เอ อี ก็ราคาที่เห็น หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทแล้วอันนี้คือตารางของเที่ยวบินพิเศษที่อ๊อฟให้ดูไปแล้วทำไมไม่เป็นวันอื่นนะทำไมต้องเป็นสิบห้าธันวาคมอันนี้ด้วยคือจะกลับวันอื่นก็ได้จะกลับก่อนสามสิบวันก็ได้ถ้าอยู่ดูไบอ่ะแต่ถ้าเกิดเอาเต็ม max เวลาวีซ่าเลยให้คุ้มเลยเนี่ยก็จะต้องเป็นสิบห้าธันวาเท่านั้นเพราะว่าเราเดินทางจากมัลดีฟมาดูไบคือสิบหกพฤศจิกายนใช่ไหมฉะนั้นสิบหกพฤศจิกายนมาสิบห้าธันวาคมก็ประมาณสามสิบวันพอดีก็จะอยู่ได้เต็มเวลาวีซ่าเลยจะกลับก่อนก็ได้เนี่ยเนี่ยวันที่สี่กลับจากแต่ว่าต้องไปขึ้นเครื่องที่อาบูดาบีก็คือเมืองหลวงของ ยู เอ อี นั่นเองแต่ถ้าเกิดจะขึ้นเครื่องที่ดูไบก็นี่เลยสิบห้าธันวาคมรูปภาพพวกนี้มันมีอยู่ใน Facebook ของสถานทูตไทยที่ดูไบหมดเลยนะเดี๋ยวจะลงลิงก์เอาไว้ใต้วิดีโอแล้วทีนี้ที่บอกว่าค่าเครื่องบินจากดูไบกลับมากรุงเทพเนี่ยที่ไม่แพงเพราะว่าตรงนี้ไงเขาประกาศว่าค่าโดยสารเครื่องบินชั้นประหยัดนะจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน สองหมื่น บาทเนี่ยก็ถือว่าไม่แพงนะถ้าเทียบกับที่เรากลับจากประเทศอื่นแต่จริงๆก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันก็อยู่ไม่ไกลด้วยนะ <laughs> อันนี้คือเป็นของ State Quarantine นะก็คือเป็นค่าเครื่องบินเที่ยวบินพิเศษกลับประเทศไทยนะก็คือหมายความว่าถ้าเราเลือกที่จะขึ้นเครื่องบินในวันที่สิบห้าธันวาคมเนี่ยเป็นเที่ยวบินพิเศษก็คือเรากลับมาเนี่ยเราก็กักตัวฟรีไงก็จะจองล่วงหน้าก็คือ เจ็ดถึงสิบ วันก่อนเครื่องออกฉะนั้นกลับมาก็คือกักตัวฟรีเราไม่ได้เสียค่ากักตัวหรือถ้าเกิดเราคิดว่าเราจะอยู่ดูไบนานกว่าสามสิบวันเราอยากจะเลือกวันเวลากลับเองก็ได้ก็คือเราก็ต้องเสียค่า alternative state quarantine คือเราจะต้องจ่ายค่ากักตัวเองอีกประมาณ สามหมื่น กว่าถึง หกหมื่น กว่าบาทขึ้นอยู่กับโรงแรมที่เราเลือกเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับสิบสี่วันคือถ้าเรายอมออกค่ากักตัวเองนะเราก็เลือกวันเอาก็ได้จะกลับวันไหนก็ได้แต่ถ้าเกิดเราเลือกจะกลับไอ้เที่ยวบินพิเศษเนี่ยนะก็จะต้องเป็นสิบห้าธันวาคมเท่านั้นก็คือราคานี้อย่างที่บอกเลยโดยที่ต้องอ่านเงื่อนไขตรงนี้ก่อนนะเอาไม่พูดถึงนะเพราะว่ามันจะใช้เวลามากแต่ทีนี้การที่จะเข้าดูไบเนี่ยนอกจากต้องขอวีซ่าแล้วเนี่ยต้องเตือนอีกนิดนึงว่าจะต้องมีใบตรวจโควิดด้วยนะฉะนั้นเราอาจจะต้องหาดูว่าที่มาเลเนี่ยเขามีตรวจโควิดที่ไหนคือมีใบตรวจโควิดเสร็จแล้วก็มีประกันอ่ะตรงนี้นะครับตรงรูปเนี้ยเขาก็มีระบุเลยจากดูไบกลับมากรุงเทพเนี่ยตารางเที่ยวบินพิเศษกลับประเทศไทยจะเปิดให้ทุกท่านลงทะเบียนล่วงหน้า เจ็ดถึงสิบ วันก็สรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับแผนนี้ก็คือมีระยะเวลาหกสิบวันพอดีพอดีนะถ้าเกิดจะไปทั้งมัลดีฟแล้วก็ดูไบนะก็คือจะไปจบที่เที่ยวบินสุดท้ายของปีก็คือวันที่สิบห้าธันวาคมพอดีเดินทางสิบแปดตุลาคมแล้วก็กลับที่เที่ยวบินพิเศษของดูไบสิบห้าธันวาคมทำไมต้องเป็นสิบห้าธันวาคมเพราะว่าหลังจากนี้เขายังไม่ได้บอกไงเดือนมกราคมปีหน้ายังไม่ได้บอกเลยว่ามีวันไหนใช่ไหมถ้าเกิดเราต้องการทั้งมัลดีฟและดูไบก็คือหกสิบวันเดินทางตามวันที่บอกโดยที่เราจะอยู่มัลดีฟสามสิบวันแล้วก็อยู่ดูไบสามสิบวันจะต้องไปต่อตามวันเวลาที่บอกนะครับ โดยที่มัลดีฟคนไทยได้ฟรีวีซ่า สามสิบ วัน แต่ต้องมีใบตรวจโควิด เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงล่วงหน้า ส่วนดูไบจะต้องขอวีซ่าก็คือได้ สามสิบ วันกับ เก้าสิบ วัน ก็คือต่างกันแค่การจ่ายเงินเท่านั้นเอง แต่ว่าจะต้องซื้อตั๋วเครื่องบินของเอมิเรตก่อน ถึงจะสามารถขอวีซ่าของดูไบได้ และการจะเข้าดูไบก็จะต้องมีใบตรวจโควิด เก้าสิบหก ชั่วโมงก่อนล่วงหน้า แล้วก็ต้องมีประกันการเดินทางที่ครอบคลุมระยะเวลาที่เราไป ครับ ก็ตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้าง เป็นไปได้ไหม ออฟคิดว่าเป็นไปได้นะ แต่ว่าก็ต้องแล้วแต่คนที่มีเวลานะครับ มีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ